ฉีดเที่ยเดียวมันฉีดว่าไงก็ได้ฉีดแค่สองตอนน้อยๆค่ะตอนน้อยมันไงอีหลีบ่ทองฉีดได้ก็ได้เรื่องฉีดตอนเป็นหนนมก่อน
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยกับผมปัญญาทิพเนตร วันนี้วันที่ 22 สิงหาคม
มันจะได้ขยายที่เหลือไหมแค่นม
ตามผลงาน ของ My Plan 1 2 3ของเรานะครับของบริษัท
มันขยายเองมัน
PK
จะเอา เกี่ยไฟได้แดงได้
วันนี้ ผมจะพาพี่น้อง
เอาได้อยังแม่นบ่ยาตัวนี้
ไปพบกับเจ้าของสวนไปเลยคร
หมอัตัวนี้มาได้แล้วเกี่ยไฟได้แดงกันตั้งหาก
บ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ มุดเข้ามาเลย ขอประทานอภัยอย่างสูง พี่ครับ ขออนุญาตรบกวนนิดนึงบอกพี่น้อง ว่าท่านอยู่ที่ไหนชื่ออะไรบ้านอะไร จังหวัดอะไรเรียนเชิญครับบอกท่านหน่อย
ผมชื่อจำนงยำสะอาดครับ อยู่อันบุรีรัมย์ครับอำเภอบักข้าม
บ้าน
บ้าน เรื่องทรัพย์ครับ
เรืองทรัพย์บ้านปลื้มพัฒนาโอเคครับพี่ครับ ก่อนใช้นี่มีใครมาแนะนำไหมครับ
กะนี่ มูนี่เรามาแนะนำครับ
เจ๊สด เจ๊สดกับเจ๊จงเนาะ
เจ๊โจด เจ๊สดกับเจ๊จงครับ
ครับ ถามจริงอ่ะที่แรกเชื่อเขาไหม
กับว่าท่านเสียแล้วกับว่าท่านทดลอง
มันเป็นเรื่องจริงครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับไม่มีใครเชื่อถ้าเราไม่ได้ลองด้วยตัวเราเองถูกไหมครับเพราะสินค้าในบ้านเราเยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับ วันนี้พี่ได้ใช้สินค้าวันทูทีของเราเนี่ยไมแพนวันทูทีเนี่ย พี่พอใจยัง
พ่ออยู่ครับ
พอใจแล้วเนาะ มั่นใจได้ใช่ไหมข้าวโพดอย่างเงี้ยครับพี่แพนดูนิดนึง สีมันจะเป็นยังไงพี่พอหลังใช้สีเป็นยังไงสีข้าวโพด เขียวขึ้นใช่ไหม
เขียว
ครับ
บ่เขียวแต่โตเป็นโรค
ไม่เขียวแต่ตัวเป็นโรคโอเคเพราะว่าใช่ถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องจริงพูดเรื่องจริงเพราะว่า
อ้าว บ่จริงๆนี่ ครับเรื่องจริง
เพราะเรามาแก้งานเนาะพี่เนาะ
ครับ
เราไม่ได้ใช้ตั้งแต่รองพื้นนะครับไม่ได้รองพื้นเสร็จ เราก็เอาอย่างอื่นรองพื้นเสร็จแล้วก็มาใส่ไมแพนวันทูทีของเราฉีดอย่างเดียว อ่ะโอเควันนี้พี่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับบอกพี่น้องนิดหนึ่งครับ จากที่ได้ใช้แล้ว
เอา 80% ซะ
โอเคพี่น้องครับเยี่ยมมากสุดยอด 80% นี่ถือว่าเกินความคาดหมาย
ระเบิดฝัก
ระเบิดฝักถามว่าที่แรกนี่ไม่เชื่อใช่ไหมว่าระเบิดฝักเพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่าข้างขวดเนี่ยมันไม่ได้บอกข้าวโพดใช่ไหม
ระเบิดจริงๆ เขาว่าระเบิดหัวอันนั้นว่าระเบิดฝัก
ระเบิดหัว <laughs> โอเคพี่น้องครับได้ยินจากปากท่านแล้ว นี่ฮะ มันเขียวมันใหญ่มันสวยกำลังดีนะครับไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกินนะครับพี่น้องครับดูนะฮะ โอเค พี่น้องที่รักครับวันนี้
ตัวไหนมันเหลืองตัวมันโลกแต่ยังบอกกันเลย
พี่เขาบอกแล้วที่มันเป็นโรคเนี่ยของเราไม่ได้บอกว่าแก้ไม่ได้แต่มันต้องแก้กันตั้งแต่เริ่มต้น นะครับพี่น้องครับวันนี้ท่านไหนที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา My Pan 1 2 3 ติดตามนะครับพี่น้องครับสำหรับผมพร้อมทีมงาน ร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เขาเห็นฝักนี่ครับ